แล้ววันแรกที่รับท่า น้ำตาไหลเลย <laughs> แบบว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเศร้าแต่ว่า อยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา <laughs> เพราะว่าหนึ่งแบบอาจจะกดดันข้างในอะไรเงี้ยไม่รู้ตัวแต่ว่าอาจจะลึกๆอาจจะกลัวว่าแบบกลัวจำท่าไม่ทันด้วยเวลามันน้อยอะไรเงี้ยแล้วท่ามันเยอะ ก็เลยแบบน้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ แล้วทุกคนก็ตกใจ <laughs> วันนั้นจำได้ว่าซ้อมกันแค่คนที่มี unit แล้วก็มีน้องเจน มาที่น้องเจนน่าจะมาทวนแบบ22นิน แล้วก็มีน้ำใสที่กับตาหวานที่มาช่วยต่อท่าราชีให้ ตอนแรกเป็นตาหวานก่อน แล้วตาหวานต้องมีไป cast เกมต่อใช่ไหมคะ ก็เลยมีน้ำใสมาช่วยดูท่าราชีให้ แล้วก็ ร้องไห้ <laughs> แล้วร้องไห้แล้วก็น้ำใสกับเจนก็ตกใจว่าเฮ้ยน้องก็ปลอบ <laughs> แล้วหนูอะคือไม่พูดอะไรเลยนะ แค่แบบเอาหน้าซุกไปที่น้ำใสอะแบบ แค่ไม่อยากออกมาตอนนั้นนะ เพราะว่าไม่ชอบให้คนเห็นว่าร้องไห้ ไม่ชอบให้เอิกกระเลิกอะว่าฉันร้องไห้ แต่ว่าตอนนั้นมันออกมาแล้ว มันร้องมาแล้ว แล้วก็เอาหน้ามุดไปที่น้ำใสแล้วยังไม่ออกมา น้ำใสก็เลยพาไปที่ห้องน้ำ นั่นแหละ แล้วสักพักนึงก็ดีขึ้นค่ะ แค่กดดันแหละ ไม่ได้เป็นไรใช่ปะ พักนึงก็ดีขึ้น แล้วปันก็เดินเข้ามา <laughs> แล้วหนูตะโกนใส่ปันว่าอะไรรู้ไหมทุกคน หนูทั้งที่กำลังแบบสะอื้นอยู่ หนูก็ตะโกนใส่ไปว่า ปันอย่าเข้ามานะ ออกไป หมด มันเตือนแบตค่ะ มันเตือนแบต นั่นแหละ หนูตะโกน หนูพูดกับปันว่า ปันอย่าเข้ามานะ ออกไปเลย <laughs> เพราะว่า แบบว่าเดี๋ยวมันจะปล่อยโฮอีกรอบหนึ่งไง แบบว่าแบบทุกคนอย่าเพิ่งเข้ามา อะไรอย่างงี้ แต่ปันก็แบบ ปันก็รู้แหละว่า เหมือนปันน่าจะรู้ว่าแบบ ไม่ เดี๋ยวมันจะยิ่งร้อง ถ้าแบบคนยิ่งเข้ามาโอ้เยอะๆอะไรเงี้ย ปันก็เข้ามาเงียบๆ แล้วปันก็มายืนข้างๆกัน แล้วก็แบบพี่เนยโอเคไหมแบบ ปันก็ยืนส่องกระจกในห้องน้ำข้างๆ แล้วหนูก็บอกปันอย่าเข้ามานะ ปันออกไปเลย